สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ จอ Android ARES รุ่น Top Spec นะฮะ ก็คือจะเป็นตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ Android เวอร์ชันสิบ นะฮะ หน้าจอเป็น คิว แอล อี ดี นะครับ คิว แอล อี ดี ก็คือภาพนะฮะ จะคมชัดใสมากๆนะครับ นี่ ไม่ใช่ ไอ พี เอส นะฮะ เป็น คิว แอล อี ดี สีนะครับ สดมากสวยนะฮะ สมจริง อ่า ไม่มีเพี้ยนนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะจะเป็นแอป YouTube นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเล่นอะไร อันนี้เราต่อ hotspot จากมือถือนะครับ ความเร็วนะฮะ เราเล่นให้ดูแบบสดๆเลย นี่นะฮะ เร็วมากนี่ประมวลผลให้ดูเลยนะครับ นี่ ระบบประมวลผลคือไวจริงๆนะฮะ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็จะมี Play Store ครับ อยากได้แอปอะไรก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย อันนี้คือ Play Store นะฮะ Play Store YouTube นะครับ Netflix ก็มีนะครับ Google Map นะฮะอ่ะลองดู Google Map ครับ อันนี้เป็น Google Map นะครับ แล้วก็สามารถเล่นแยกได้สองหน้าจอนะครับ นี่แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วกดอันนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถเล่นแยกได้สองหน้าจอละ ถ้ากลับหน้าจอเดียวเราก็ดึงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กล้องถอยหลัง คันนี้จะมีกล้องถอยหลังเดิมมาจากโรงงานนะครับ ของโตโยต้าเลย สามารถรองรับใช้ได้นะครับ ลิงก์พวงมาลัยก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ และในเรื่องของเสียงนะครับ ขอบอกว่าจอ Android ที่ดีและมีคุณภาพนะครับ เสียงต้องดีนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับลำโพงเดิมๆนะฮะกำลังขับดีมากนะครับ นี่ ขับสบายๆนะฮะ เสียงดีนะครับ นี่ บอกตรงๆว่าเสียงดีกับฟอนต์เดิมนะฮะ ที่มาจากโรงงาน นี่นะครับ โอเค หากใครนะฮะสนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ร้าน JSPRO นะครับ แล้วก็สามารถฝากดูผลงานได้ที่ JSPRO Fanpage หรือว่า YouTube ของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ